เปิดภาพกล้องวงจรปิดพบคนร้ายเดินทางจากตำบลห้วยแล้งอำเภอเมืองสู่ตำบลแสนตุ้งก่อนย้อนมาบึ้ม ผู้ว่าตราดเป็นประธานรดน้ำศพน้องขิมบอกเงินช่วยเหลือผู้ไม่ประสบภัยทางการช่วยไม่ได้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดแต่งกายชุดดำประณามการใช้ความรุนแรงกับเด็กและคนไทย ชาวสวนขี่รถจักรยานยนต์ชนช้างขณะจะเข้าสวนตัดยางแขนหัก คนและรถกระเด็นคนละทิศขณะช้างวิ่งหนีเข้าป่าไป ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม เปิดภาพกล้องวงจรปิดพบคนร้ายเดินทางจากตำบลห้วยแล้งอำเภอเมืองสู่ตำบลแสนตุ้งก่อนย้อนมาบึ้ม ความคืบหน้าคดีกลุ่มกปปส.ตราดที่ตลาดยิ่งเจริญตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดพลตำรวจตรีธีรทัศน์บุรณรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดหลังจากที่เดินทางกลับจากการประชุมชุดคลี่คลายคดีที่ตำรวจภูธรภาคสองแล้วได้สั่งการให้มีการจัดตั้งชุดคลี่คลายคดีจำนวนสามชุดประกอบไปด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตราดที่จะเป็นผู้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่รับมาแต่ละจุดเพื่อนำมาเปรียบเทียบและนำไปทำภาพทางนิติวิทยาก่อนที่จะขยายภาพให้เกิดความชัดเจนซึ่งในขณะนี้ชัดเจนแล้วว่าคนร้ายนั้นใช้รถยนต์กระบะสีดำสีประตูและรถยนต์กระบะสีบลอนด์อีกชุดหนึ่งเป็นทีมในการสืบสวนสอบสวนในคดีรวมถึงผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อนำมารวบรวมและเชื่อมโยงหลักฐานเข้าหากัน นอกจากนี้ในส่วนของหลักฐานส่วนที่สามนั้นจะเป็นทีมทำงานเชิงลึกหาข่าวร่วมกับชุดสืบและมีการประสานงานกับหน่วยความมั่นคงทางทหารด้วย ในส่วนของกล้องวงจรปิดได้มีการบันทึกภาพรถผู้ต้องสงสัย ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นเป็นของเอกชนรายหนึ่งที่ติดตั้งอยู่ที่ถนนสายท่าประดู่ช้างเกลือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดได้บันทึกภาพรถยนต์ต้องสงสัยไว้สองคันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีซึ่งเป็นเวลาก่อนที่จะมีการลงมือในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ซึ่งแสดงว่ารถทั้งสองคันนั้นก่อนเกิดเหตุได้เดินทางมายังตำบลห้วยแล้งและมุ่งหน้าขับไปยังตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงที่ห่างกันเป็นระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรจากนั้นได้ขับรถยนต์ย้อนเข้ามาลงมือก่อนมุ่งหน้าสู่ตำบลห้วยแล้ง ขณะที่ในเมืองนั้นซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเขาสมิงที่ตั้งอยู่ที่สามแยกอำเภอเขาสมิงสามารถบันทึกภาพของรถยนต์ทั้งสองคันได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีและ ยี่สิบเจ็ดนาทีจากนั้นได้มุ่งหน้าไปที่ตัวเมืองตราดและอาจจะหลบซ่อนเข้าไปในตำบลห้วยแล้ง ล่าสุดมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าแกนนำกปปส.ตราดที่เป็นผู้สนับสนุนเงินทุนในการเคลื่อนไหวอย่างน้อยสองคนคือนายกิติทัศน์ชัยอัดเจ้าของเต็นท์รถยูเทิร์นอดีตผู้ช่วยสสตราดพรรคประชาธิปัตย์และนายอดุลแก้วเยื้องลูกเขยร้านทองยิ่งเจริญถูกกลุ่มชายชุดดำติดตามไปในทุกพื้นที่โดยเฉพาะนายกิติทัศน์ชัยอัดที่ต้องนำหน่วยรักษาความปลอดภัยมาคุ้มกันจำนวนสามคนในขณะนี้ บรรยากาศรับศพน้องขิมเป็นไปอย่างเงียบสงบนายอำเภอบ่อไร่เตรียมสถานที่รดน้ำศพ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรยากาศที่ศาลาการประเรียนวัดบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดที่เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องขิมเด็กหญิงณัชยารอสูงเนินอายุห้าขวบเหยื่อบึ้มเวทีกปปส.ตราดเป็นไปด้วยความเงียบสงบโดยมีนางละไมรอสูงเนินผู้เป็นย่าของน้องขิมนายอเนกรอสูงเนินอายุสามสิบปีบิดาของน้องขิมและญาติพี่น้องร่วมกันจัดเตรียมพิธีรดน้ำศพโดยมีนายอลงกรณ์แอครัตน์นายอำเภอบ่อไร่รวมถึงส่วนราชการอำเภอบ่อไร่มาร่วมกันช่วยกันจัดสถานที่เพื่อรอการมารดน้ำศพของนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในเวลา สิบห้านาฬิกา นายอเนกกล่าวว่ารู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของลูกสาววันที่เกิดเหตุนั้นตนเองไม่ได้ไปด้วยเพราะต้องทำงานประกอบกับน้องขิมจะติดย่ามากกว่าตนเองย่าไปไหนน้องขิมก็จะติดตามไปด้วย วันนั้นพอโทรศัพท์ไปว่าลูกถูกยิงจึงรีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลซึ่งเห็นสภาพลูกแล้วทนไม่ได้ช็อกไปชั่วขณะจนถึงวันนี้ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะเสียใจมากคนร้ายใจคอโหดเหี้ยมที่กระทำร้ายแรงขนาดนี้
เขาเป็นยังไง
เขาแบบร่าเริงแบบแก่นแก้วดีครับ
แล้วตอนที่น้องโดนยิงนี่อยู่ที่ไหนพ่ออยู่ที่ไหน
อยู่บ้านไม่ได้ไปครับ
รู้ข่าวแล้วเป็นไงบ้าง
รีบไป ดูลูก โอ้โหแล้วมาเห็นก็ แบบแทบช็อกเออทำไมไม่ผม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าผมทำงานไม่ได้ได้เห็นครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็ติดยาเขาอยู่แล้วไปไหนผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ครับ
อืม
โอ้โหทำแบบ ได้แบบ เหมือนไม่ใช่คนเลยครับแบบ
ผู้ว่าตราดเป็นประธานรดน้ำศพน้องขิม บอกเงินช่วยเหลือผู้ไม่ประสบภัยทางการช่วยไม่ได้ ที่วัดบ่อพลอย ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ก่อนที่นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีบึ้มว่า ได้มีการสอบถามความคืบหน้าของคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งพบว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีได้นำพยานหลักฐานสำคัญที่เป็นกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คนร้ายได้ขับรถยนต์ผ่านเพื่อนำมาประติดประต่อเชื่อมโยงหาคนร้ายซึ่งมีความคืบหน้าไปมากพอสมควร อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีการสืบสวนจากพยานหลักฐานอื่นทั้งจากพยานหลักฐานวัตถุระเบิดที่อยู่ในที่เกิดเหตุและพยานหลักฐานบุคคลเพื่อนำมาประกอบการเชื่อมโยงจากหลักฐานอื่นๆซึ่งคาดว่าจะสามารถคลี่คลายคดีได้ในเร็วๆนี้เนื่องจากชุดสืบสวนได้ทำงานอย่างเต็มที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าสำหรับความช่วยเหลือน้องขิมในขณะนี้ทางจังหวัดได้มอบเงินให้จำนวน สองหมื่น บาทส่วนกรณีที่ใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทางการเมืองเพื่อนำเงินมาชดเชยให้นั้นไม่สามารถนำมาช่วยได้เนื่องจากผิดระเบียบและทางจังหวัดจะดำเนินการในช่องทางอื่นและในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจะนำเงิน หนึ่งแสน บาทมามอบให้กับทางญาติน้องขิมด้วย อย่างไรก็ตามทางจังหวัดขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องขิมที่ประสบเหตุน่าสลดในครั้งนี้และจะพยายามช่วยเหลือในทุกช่องทางรวมทั้งการที่สภาทนายความจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการขอเงินเยียวยาจากรัฐบาลแต่ต้องให้ครม.เป็นผู้อนุมัติงบซึ่งคงต้องรอในรัฐบาลชุดต่อไป
เพราะศึกษาดูแล้วก็จังหวัดเองเนี่ยจะรวบรวมเงินให้ให้กับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยรายละ สองหมื่นห้าพัน นะแล้ววันนี้กรมคุ้มครองสิทธิ์เองเนี่ยก็จะให้ หนึ่งแสน บาทนะอันนี้คือเบื้องต้น
ครับผมแล้วแล้วน้องคนอื่นหรือผู้ได้รับบาดเจ็บคนอื่นนะครับ
อ๋อผู้รับบาดเจ็บก็ก็ทั้งกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็จะไปดูให้อยู่แล้วนะตามสภาพการของพัฒนาสังคมก็จะไปดูให้แล้วก็จะลงลึกไปด้วยอ่ะในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆด้วยนะจะมีปัญหา
อันนี้
เป็นเรื่องที่เขาต้องเข้าครม.นะตอนนี้ตอนนี้เป็นครม.รักษาการอะนะตอนนี้ทางเจ้าที่ของทางพมจ.ก็ตอบไว้อย่างเงี้ยแต่เราก็จะรวบรวมไว้ให้นะแล้วก็คงจะนำเสนอไปก็เป็นเรื่องของทางกระทรวง
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะ นำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวๆถึง หก เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง สาม ศูนย์ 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 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ห้า ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่งกายชุดดำประณามการใช้ความรุนแรงกับเด็กและคนไทย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หน้าโรงพยาบาลตราด แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ซึ่งนำโดยนายแพทย์เกตวุฒิ อธิเวช หัวหน้างานอุบัติเหตุ ได้แต่งกายชุดดำและนำป้ายข้อความ ประณามการใช้ความรุนแรงและต่อต้านคนโกง รวมถึงป้ายอื่นๆที่รณรงค์ให้ยุติความรุนแรง ซึ่งมีกลุ่มแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน เดินทางมารวมตัวที่หน้าป้าย และพระบรมรูปพระปกเกล้า พร้อมได้อ่านแถลงการณ์เป็นจดหมายเปิดผนึกจากเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดตราด โดยระบุถึงปัญหาความขัดแย้งที่ผ่านมา ที่สืบเนื่องมาจากที่รัฐบาลทุจริตคอร์รัปชัน มีปัญหาด้านความไม่โปร่งใส และปัญหาด้านจริยธรรม แม้จะมีการเรียกร้องจากหลายฝ่าย แต่รัฐบาลกลับเพิกเฉย และไม่สนใจในการเรียกร้องของประชาชน จนเกิดความขัดแย้งบานปลายไปจนถึงการลอบวางระเบิด ที่มีการกระทำที่รุนแรง และเจตนาสังหาร ซึ่งล่าสุดก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาสมิง จนมีเด็กเสียชีวิตถึงสองคน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สี่สิบเอ็ด คน ทั้งนี้ทางกลุ่มจึงต้องการเรียกร้องและออกมาเคลื่อนไหวให้รัฐบาล อย่าได้วางเฉยในสิ่งเหล่านี้ และขอให้เร่งคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นโดยเร็ว
สาธารณสุขประเทศไทย อันประกอบด้วย บุคลากรในกระทรวงสาธารณสุข และทุกชมรม สมาคม สหวิชาชีพ จึงมีมติเสนอให้รัฐบาล ลาออก เปิดทางให้มีการปฏิรูปการเมือง โดยกลุ่มองค์กรประชาชนที่แท้จริง และปฏิเสธการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเกิดจากกลุ่มการเมือง ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรใดๆ
จากนั้นทุกคนได้เดินทางด้วยเท้าไปรอบตัวเมืองตราดเพื่อเรียกร้องให้ชาวตราดนั้นได้รับรู้และเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงร่วมมือในการกดดันรัฐบาลท่ามกลางประชาชนที่ส่งเสียงเชียร์ตลอดเส้นทางที่เดินผ่าน ชาวสวนขี่รถจักรยานยนต์ชนช้างขณะจะเข้าสวนตัดยางแขนหักเผยช้างลงมากินหกตัวเดินข้ามถนนมองไม่เห็นชนเต็มแรง คนและรถกระเด็นคนละทิศขณะช้างวิ่งหนีเข้าป่าไป คืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลตราดแพทย์เวรโรงพยาบาลตราดได้รับผู้บาดเจ็บจากโรงพยาบาลบ่อไร่หลังจากประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนช้างป่าขณะที่กำลังเข้าสวนเพื่อตัดยาง นางวิไลเย็นประสบอายุ สี่สิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ สอง ตำบลช้างทูน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ซึ่งเป็นภรรยาของนายสัญชัย แก้วก้า อายุ สามสิบเจ็ด ปี ผู้บาดเจ็บบอกว่าเมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกานายสัญชัยได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปยังสวนที่อยู่ในหมู่ สี่ บ้านหนองมาด อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด พร้อมตนเอง เมื่อเข้าไปที่สวนยางพาราแล้ว นายสัญชัยลืมแบตเตอรี่ จึงขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเอาแบตเตอรี่ที่บ้าน และขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับนั้น ได้ชนกับช้างป่าที่เดินทางมาหากิน จนได้รับบาดเจ็บ
เจอหกตัวเลยเหรอ
ซึ่งชาวบ้านที่ผ่านมาได้เข้าให้การช่วยเหลือและแจ้งให้
แล้วพี่ชนแล้วช้างเป็นไง
ก็
ทราบ
มาจากบ้านคือไปคนเดียวจ้ะ พอขึ้นไปที่ป่ายางคนเดียวพอดีนี่นอนอยู่ที่ป่ายางจ้ะ พอดีนี่เขาลงมาเอาแบต ขึ้นไปตัดยาง ก่อนนี่ไม่เห็นจ้ะพอดี มีคนไปบอกก็เลยรีบออกมาพอดีเขาช่วยหามไปไว้ที่บ้านคนพักเลยจ้ะ บ้านพักไอ้ป่า
นายสัญชัยบอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์ชนช้างที่กำลังเดินทางข้ามถนนจากสวนปาล์มไปยังสวนอีกฟากของถนน แสงไฟจากแบตเตอรี่มีไม่มากพอ ทำให้ตนเองมองไม่เห็นจึงชนช้างเข้าเต็มแรง และทำให้ตนเองรวมถึงจักรยานยนต์กระเด็นไปคนละทิศละทาง ส่วนช้างป่าที่ลงมานั้นมีจำนวนหกตัว ก็ได้วิ่งแตกกระเจิงเข้าป่าไป ซึ่งในพื้นที่หนองมาดพบว่ามีช้างป่าจำนวน ยี่สิบ ตัวออกมาหากินในช่วงกลางคืนทุกคืน แต่เมื่อคืนนี้ช้างออกมาหากินก่อนเวลา
พี่กี่ตัวพี่ตัว
หกครับ
เจอหกตัวเลยเหรอ
ครับผม
แล้วพี่ชนนะช้างเป็นไงมั่ง
ช้างก็วิ่งเข้าข้างทางครับ
เขา เหรอแล้วตอนนั้นตอนนั้นพี่มองไม่เห็นเหรอ
มันไฟรถกับไฟที่ผมส่องไปมันหลีครับ
อ๋อ ชนแรงไหมคะ
ก็ ผมก็ไม่ทราบครับรถมันก็เดินไปทางคนมันเดินไปทาง
อืม
ข้ามจากป่าไปอีก ข้ามจากป่าปาล์มไปอีกป่า ป่าหนึ่งครับก็ประมาณเกือบยี่สิบเชือกครับตอนนี้
อืม ลงมาในพื้นที่ตลอดเลย
ครับลงมาทุกคืนแล้วครับ
อืม
ลูกชายวัยสองขวบเจ้าหน้าที่เรือนจำตราดบิดคันเร่งรถจักรยานยนต์หลังแม่จอดแล้วไม่ดับเครื่องรถพุ่งสะบัดแม่ที่กำลังจะขึ้นรถกระเด็นทั้งแม่และลูกขณะแม่ตกกระแทกพื้นเจ็บสะโพกส่วนลูกชายปลอดภัย เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดตราดว่ามีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาเหตุจากรถจักรยานยนต์ล้มบริเวณบ้านพักเรือนจำจังหวัดตราดหมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอเมือง เจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บพร้อมกับเหล่าอาสาสมัครในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงนอนตะแคงอยู่กับพื้นหน้าบ้านพักข้าราชการเรือนจำตราดทราบชื่อต่อมาคือนางประวรรณกัลยาณทีเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่ได้ใช้อุปกรณ์บล็อกบริเวณคอไว้และขณะที่จะพลิกร่างของผู้บาดเจ็บเพื่อนำส่งโรงพยาบาลนั้นปรากฏว่านางประวรรณได้ร้องออกมาด้วยความบาดเจ็บ จนเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นต้องประสานรถกู้ชีพของโรงพยาบาลตราดมารับ สอบถามเพื่อนเจ้าหน้าที่เรือนจำทราบว่า นางประวรรณขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านพักที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเพื่อมารับลูกชายวัยสองขวบที่มาเล่นอยู่ที่บ้านพักอีกหลังหนึ่งโดยจอดรถจักรยานยนต์ไว้แต่ไม่ได้ดับเครื่องซึ่งลูกชายของนางประวรรณได้วิ่งขึ้นรถ จักรยานยนต์ก่อนแต่เมื่อนางประวรรณกำลังจะก้าวขึ้นรถจักรยานยนต์ลูกชายได้บิดคันเร่งทำให้รถที่จอดอยู่พุ่งไปข้างหน้าและสะบัดจนทำให้นางประวรรณกระเด็นกระแทกพื้นอย่างแรงส่วนรถและลูกชายก็กระเด็นไปอีกด้านแต่ลูกชายนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ฟีโน่อะแล้วมันก็เลยบิดคันเร่ง
บิดเครื่องอ๋อ
แม่กำลังจะขึ้นตามไงพอดีเขาใส่กระโปรงไงกำลังจะนั่น
ยังไม่ แล้วน้องเป็นไงบ้างอะ
ไม่เป็น มันก็กระเด็นออกมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยแต่มันตกใจน้องมันไม่เป็นอะไร
แล้วรถไปไหนแล้ววะ
เริ่มแล้วงานวันรักกล้วยไม้ตราดครั้งที่หนึ่งแฟนพันธุ์แท้กล้วยไม้ไทย แฟนพันธุ์แท้กล้วยไม้ไทยชาวตราดและนักท่องเที่ยวร่วมงานอย่างคึกคัก ที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดสถานที่จัดงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่หนึ่ง ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงและกลุ่มรักกล้วยไม้ไทยหมู่เก้าบ้านวังตากร่วมกันจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ซึ่งได้รับความสนใจจากกลุ่มแฟนพันธุ์แท้กล้วยไม้ไทยชาวตราดและนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันเข้ามาร่วมชมงาน สำหรับกิจกรรมภายในงานนั้นประกอบไปด้วย การประกวดและแสดงกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ รวมแล้ว สิบ ประเภท แบ่งเป็นประเภทกล้วยไม้ทั่วไป ชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท ประเภทเหลืองจันทบูรณ์ ชิงเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท และรางวัลยอดเยี่ยมประเภทอื่นๆ รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลกล้วยไม้ที่ได้ หนึ่ง สอง สาม เงินรางวัล ห้าร้อย สามร้อย และ สองร้อย ตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันปอกสับปะรด การแข่งขันกินสับปะรด และการประกวดสับปะรดพันธุ์ตราดสีทอง พันธุ์ปัตตาเวีย ชมกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่มีความแปลกใหม่ สวยงามเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ และไม่เคยพบเห็นมาก่อน ตลอดจนการออกร้านจำหน่ายพันธุ์กล้วยไม้และวัสดุทางการเกษตร สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดตราด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การสนับสนุนการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ในพื้นที่ เพื่อการอนุรักษ์ ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างให้เกิดอาชีพแก่ชุมชน เนื่องจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มรักกล้วยไม้ไทยบ้านวังตัก มีความเข้มแข็งในการดำเนินการอนุรักษ์กล้วยไม้ นอกจากนี้การจัดงานดังกล่าวยังเป็นการปลูกจิตสำนึกของประชาชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและพันธุ์พืชท้องถิ่นอีกด้วย
มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โอ้โคตรเท่เลยดูดิ ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า